ไม่ว่าไทยจะเกี่ยวอะไรกับคริปโตดีแต่ว่ามันเหมือนจะเกี่ยวกับคริปโตแต่ว่าใจความหลักอะมันเกี่ยวกับ scam หลอกดาวน์
โอเค
ที่ทำงานเป็นอาคารเอาไว้ใช้ในการฝึกศูนย์ในการปฏิบัติการหลอกลวงหลอกลวงแค่นั้นก็ถ้าเกิดพนักงานไม่ได้ถูกบังคับให้เป็นแรงงานบังคับยังพอไปได้ใช่ไหมอันนี้มี forced labor ด้วย อยู่ในกัมพูชาด้วย
ครับกลับมาที่โปรแกรม เมื่อวานอาจารย์เปิดตัว นี้นะ นะครับเมื่อวาน เราเพิ่งสร้างนะครับไอตัว LINE เดี๋ยวนี้เราจะพูดถึงส่วนประกอบตัวนี้ครับ เอาตัว พวกตรงนี้ก่อนประเภท rich message ประเภทต่างๆครับ ตัวนี้นะ แล้วก็มันอยู่ในหน้าหลักครับ แล้วก็ drop ลงมาเลยมันจะมี rich message video message แล้ว card message ครับ คุณอาจจะเคยเห็นถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขาไปก่อนนะคุณอาจจะเคยเห็น message พวกนี้นะอยู่ใน official แต่ละที่นะ อ่ะ rich message
อาจารย์หน้าหลักไปทางไหนนะคะ
ไม่เป็นอีก search line OA ครับ พิมพ์คำว่า line business ID แล้วก็ไปที่ บัญชีเรา
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาจจะสอนได้ไม่เยอะนะวันนี้ อากาศก็ดี ไม่ว่าอะไร อ่ะมันก็มาที่หน้าหลักหน้านี้นะครับ เอาตั้งแต่ rich message ก่อนเลยครับ rich message เขาบอกว่าเป็นรูปขนาดใหญ่เพื่อหาลูกค้าไปยังเว็บไซต์ที่ต้องการ นะครับ ก็คือพูดง่ายๆส่งรูปขนาดใหญ่ นะครับ อ่ะไม่ต้องเพราะอะไรบทมากกดสร้างเลย อันดับแรกนะครับเราต้องใส่ชื่อก่อนนะครับชื่อ item ก็คือชื่ออะไรก็ได้มันจะไม่ปรากฏให้คนส่งเห็นนะอาจารย์ใส่ชื่อ วันนี้คนละครึ่งได้ป่ะ อาจารย์เป็น คนละครึ่ง นะครับชื่อ item อาจารย์นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี กล่องตรงนี้ครับรูปตัวเองตัวนี้นะ template นะ เราจะ เปลี่ยน template ก็ได้ครับก็คือกดเปลี่ยนตรงนี้มันจะเป็น template ก็คือจะใส่รูปแบบไหนใส่แบบรูปเดียวใส่แบบสองรูปนะครับ หรือว่า เปลี่ยนแนวก็ได้นะครับแล้วแต่ อันนี้คือรูปเดียวอันนี้สองรูปนึกออกไหม นะครับสมมติจะใส่รูปเดียวก่อนแล้วกันนะตามค่าเริ่มต้นเขานะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกรูปครับไปเลือกรูปดูนี้ นะครับ มันจะมีคำว่าใช้รูปโดยไม่ตกแต่งหรือแต่งแก้ก่อนปรับใช้อาจารย์ลืม จะชอบลืมตรงนี้ โอเค น่าจะต้องตรงนี้ครับแต่งแก้ไขรูปก่อนปรับใช้ใช้ตรงนี้เลย ใช้อันล่างนะครับ อันบนมันจะเคลื่อนไขเยอะใช้อันล่างเลยครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ มันก็จะมีให้เราใส่ตัวหนังสือใส่ อัปโหลดรูปอะนะครับถ้าเราใส่รูปนะเราใส่ตรงนี้ครับอัปโหลดตรงนี้ จะใส่รูป ตอนนี้จะทำอะไรไม่รู้ ทำที่ไว้บ่อยคลิปแอนิเมชันจะทำอะไร ทำไว้ที่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวนะ โอ้โห สมมติว่าจะรูปอาจารย์แล้วกันง่ายๆนะครับรูปนี้ แล้วกันนะ นี่นะอันนี้คือรูปชื่ออาจารย์นะครับเราก็ไปปรับได้ครับจะเอา เล็กเอาใหญ่แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ ปรับไม่ยากหรอกนะครับ หรือใส่ตัวหนังสือไปก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใส่ตัวหนังสือมันเชยโคตรเชยอ่ะ ไม่ใส่นะ ทำมาจากข้างนอกดีกว่านะครับเชยมากนะถ้าเราไม่เอากดถังขยะทิ้งนะครับ ทำตัวหนังสือจากข้างนอกดีกว่านะเราสามารถจะเอารูปอื่นมาประกอบใส่ได้ครับ ใส่เยอะเลย ให้มันเป็นรูปเดียวกันอ่ะนึกออกป่ะ อาจารย์เปรมก็จะ donate อย่างเดียวเลย สมมติที่เป็นรูปแล้วใช่ไหมครับเราก็กด ใช้เลยครับ ถามว่าบันทึกเลยไหมเขาก็กดใช้เลย <coughs> ครับรูปมันจะขึ้นเลย <coughs> นะครับ ต่อมาตรง action เนี่ยครับก็คือว่าเราจะเลือกให้มันเป็นอะไรนะครับให้เป็นลิงก์ไปตอนนี้เราคูปองเราจะไม่ได้เราได้แค่ลิงก์กับข้อความเอาเป็นลิงก์แล้วกันนะคือกดไปแล้ววิ่งไปที่ไหน นะครับ สมมติอาจารย์อยากให้กดวิ่งไป Lazada ใช่ไหมซื้อของขายของ นะครับอาจารย์ก็ไปใส่เอา Lazada มาใส่ หรือไป YouTube ก็ได้อะเอาง่ายๆเนาะเอาแบบไม่ต้อง เพราะเรารู้อยู่แล้วทำลิงก์ทำอะไรทำยังไงเนาะ กูจะไป YouTube แล้วกันนะ อาจารย์ก็ใส่ลิงก์ไว้ตรงนี้ครับปึ๊บ ป้าย action ก็คือว่า มันต้องใส่ด้วยครับก็คือว่าบอกความหมายของด้านบนมันคืออะไร นะครับต้องใส่ด้วยนะ อาจารย์ใส่คำว่าดูคลิปแล้วกันดูคลิป จริงๆถ้าคุณอาจจะถ้าคุณเอาลิงก์ affiliate ใช่ไหมของ Lazada ใส่ตอนนั้นนะที่เราเรียนก็คือคุณต้องใส่ว่า สินค้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยายไปได้100ตัวนะไม่เกิน100ตัวนะ ครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปครับ ปิดไปก่อนปิดไปก่อน นะครับคุณจะได้อย่างนี้แหละ ตอนนี้เราจะใช้นะครับทำยังไงเราไปตรงนี้ครับ ไปที่ broadcast ครับ ไปตรงนี้คำว่า broadcast เห็นป่ะ ให้เราไปกดคำว่าสร้าง broadcast ตรงนี้ครับสร้าง broadcast ตรงนี้เนาะ <coughs> นะครับ สร้าง broadcast ตรงนี้นะ ครับมันจะมาหน้านี้นะครับตรงนี้มันเป็นตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะจะปิดไปก่อน โอ้โทษโทษโทษไม่ใช่ปิดปิดต้องกดตรงนี้ นะครับ broadcast มันก็จะบอกก็คือเราส่งให้ใครอ่ะตอนนี้ส่งให้ ได้กี่คนวะเนี่ย ไม่เป็นไรลองส่งไปก่อนนะครับ เราไม่ต้องดูอะไรเลยครับเรามาดูข้างล่างเลย นะครับตรงนี้นะครับ มันคือการ ส่ง broadcast ครับ มีให้เลือกนะข้อความรูปนะครับ rich message จริงๆเราส่งรูปก็ได้นะ ครับเราส่งตัวหนังสือไปก็ได้สมมติอาจารย์ส่งตัวหนังสือใช่ไหมอาจารย์ก็พิมพ์ไป สวัสดี นะครับ แล้วก็ ส่งรูปไปด้วยไหมส่งรูปไปด้วยก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าส่งรูปเราต้องใส่ message อื่นนะครับสมมติจะส่งรูปไปด้วยกดเพิ่ม ใส่รูปไปด้วย นะครับกดตรงนี้รูปนะครับแล้วก็อัปโหลด ตรงนี้นะอัปโหลดแล้วก็เลือกไฟล์ จะใส่รูป อ๋อปุ่มซื้อจะอยู่นี่ ใส่รูปปุ่มซื้อไม่ไปแล้วกันเอาไม่ได้ไม่รองรับอีกโอ้เว เอารูป พ่อแม่เจนนี่ไปแล้วกัน นะครับรูปนี้ แล้วก็ กดเพิ่มไปอีกครับสมมุตินะจริงๆแล้วคุณไม่ต้องมาเยอะขนาดนี้ก็ได้ที่จะให้ทำให้ดูเสร็จมันสามารถส่ง message ทีเดียวได้หลายอันนะครับเราก็ไปที่ เมื่อกี้เราอยู่ในหัวข้ออะไร rich message ใช่ป่ะเนี่ยผมก็ไปที่ rich message ตัวนี้ครับ แล้วคุณก็ไปกดเลือกครับ อันที่3นะ มันก็จะเจอไอ้สิ่งที่เราเคยทำไว้เมื่อกี้ใช่ไหมเรากดเลือกครับ นะครับ แต่นี่คุณจะลองส่งเลยก็ได้นะ ผมจะกดส่งเลยแต่ว่าเวลาส่งมันจะเสียค่าส่งนะครับเสียค่าส่งก็คือ <coughs> มันส่งไม่ได้ฟรีอีกครั้งอาจจะไม่ได้แล้ว เหมือนของไลน์เนี่ย นะครับ อ่ะส่งไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรคือเสียเขาเรียกว่าเสียค่าส่งฟรีอ่ะนึกออกปะรู้สึกตอนนี้เขาให้300หรือให้100ลดลงมาเรื่อยๆแต่ก่อนให้500เดี๋ยว300อีกหน่อยให้100เดี๋ยวให้ครั้งเดียว ต่อเดือน นะครับกดส่งเลย เดี๋ยวจะก็ส่งแหละนะครับถ้าตอนนี้ถ้าส่งนะมันจะมาที่เครื่องคุณครับ มีคนส่งอะไรมาได้เนี่ย นี่เมมคนละครึ่งมาแล้วเห็นไหม นะครับมันก็จะมาแล้ว ตึ๊บ มี message 3อันเลย นะครับแล้วโดยเฉพาะ message สุดท้ายเนี่ยถ้าคุณกดเข้าไปมันจะวิ่งไปที่ YouTube ครับ วิ่งไปที่ลิงก์ที่คุณใส่อ่ะ message อื่นก็จะคลิกอะไรไม่ได้ครับเป็นรูปอะไรเฉย เจอแล้วเจอตำแหน่งที่บอกแล้วส่งฟรีให้ได้ นะครับอันเนี้ยส่งฟรีอันนี้หมายถึงอะไรครับ ส่งฟรีที่ส่งเท่ากับ300ก็คืออะไร
ข้อความที่ส่งไป
300ก็คือว่าส่ง
จำนวนข้อความ
ถ้าเราอาจารย์ส่งรอบนี้เสียเท่าไหร่ เสียครั้งเดียวใช่ป่ะ ใช่แต่ถ้าเกิดทำอีกรอบนึง ก็เสีย2ครั้งว่ะ ก็จำได้แค่300รอบเนี่ยต้องเยอะใช่ป่ะ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ถ้าคุณมีเพื่อน1คนแหละโอเคแต่ถ้าคุณมีเพื่อน300คนแหละ ส่งทีเดียวเพื่อนคุณ300คนเปิดดูปุ๊บมันจะหมดทันทีครับ ในข้อความเดียวอ่ะนึกออกป่ะ ถ้าคุณมีเพื่อน1,000คนอย่างเงี้ยใช่ป่ะส่งทีเดียวปุ๊บมันก็ เพื่อนที่จะเห็นก็คือ300คนอีก700คนไม่เห็น ต่อให้เขาเปิดมือถือดูที่หลังก็ตามจะไม่เห็นข้อความคุณครับ ถ้าจะนั่นก็ต้องเสียตังค์ นะครับอันนี้เขาเรียก broadcast ข้อดีมันก็มีไลน์ที่ broadcast ได้นะเขาเรียกว่า ไลน์เนี่ยมันเหมาะไว้ทำ CRM นะครับ ทำ CRM ก็คือ ไอ้ Custom Relationship Manager ใช่ป่ะ เอาไว้เก็บลูกค้าเก่านะครับเวลาคุณทำธุรกิจที่แบบว่าอยากให้ลูกค้าเก่ามาใช้ซื้อซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับธุรกิจอาหารเสริมก็ชอบใช้ นะครับไลน์ต้องใช้ Step Message ให้เป็น ได้ ไลฟ์กี่นาทีละ14 นาที กล้องหายเวท โอเค มาแล้ว โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพูดต่ออีกเรื่องแล้วกันนะอาจารย์เผื่อจะ เอา rich video message แล้วกันครับอันนี้คล้ายๆกับ นะครับคล้ายๆกับ rich message นั่นแหละ นะครับ กดสร้างเลย แต่ว่าจะเป็นวิดีโอนะครับ สมมติว่าอาจารย์ ใส่ไปก่อน <coughs> ต้องใส่ชื่อ item ไม่ใส่ไม่ทำไม่ผ่าน ขึ้นไหน ใส่ชื่อว่าเราหายตัว อาจารย์ใส่วิดีโอแล้วกันนะ เสร็จแล้วอาจารย์แสดงปุ่มด้วยแสดงปุ่มเลย ปุ่ม action แสดงอาจจะว่ามัน ให้เป็น นี่จะการดูเพิ่มเติมแล้วกันนะครับแล้วจากอัปโหลดวิดีโอเลยครับต้องมีวิดีโอนะ สั้นๆไม่เกิน200 เมตรครับสมมติจะมี ไปดูที่อาจารย์แล้วกันที่จอ AI นะครับได้วิดีโอ นะครับ Home Action เนี่ยแสดงถ้าแสดงต้องใส่ลิงก์ด้วย <coughs> ใส่ลิงก์ก็คือใส่ลิงก์อะไรก็ได้ นะครับ จากใครก็ต้องใส่ลิงก์ขายของนะจริงว่า ผมเอาลิงก์ Lazada ที่อาจารย์สอนนะครับใส่ นะครับ อันนี้อาจารย์ใส่ YouTube ไปก่อนนะ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ ตัวนี้ขึ้นมาก็ปิดไปก่อน ข้อดีของ rich video คือมันจะเล่น auto นะครับไม่เหมือนวิดีโอที่เราส่งให้เพื่อนนะ วิดีโอที่เราส่งให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องคลิกไปที่วิดีโอถึงจะวิ่งว่าแต่อันนี้มันจะวิ่งเลยนะอาจารย์ก็ไปอีกทีนะครับไป broadcast อีกทีนึงนะทุกครั้งต้องกลับไป broadcast ทุกครั้งนะครับมันไม่ได้ โอ้ถ้าจะไม่ไหวอ่ะ ขอแค่นี้พอ นะครับ broadcast นะจะกลับไป broadcast ครับแล้วเข้าไปเลือกตัวนี้เลย rich video จะอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้ rich video message เห็นไหม อยู่ประมาณอันที่เท่าไหร่1 2นะครับเรากดเลือกเลยนะไปกดเลือกที่เราทำไว้ครับ แต่ที่อาจารย์กดส่งครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์ก็เสียไป2แต้มเลย นะครับวิดีโอจะเล่นเลยไม่ต้องกดเพลย์ นะครับ ถ้าเกิดเรากดไปที่วิดีโอปุ๊บมันจะวิ่งไปลิงก์ที่เราตั้งไว้นะครับ ที่เราตั้งไว้อยู่ในดูเพิ่มเติมอีกทีนะครับ โอเค โอเคนะเดี๋ยวจะประมาณนี้ก่อนแล้วกันถ้าจะเสียงไม่มีแล้วอ่ะนะครับไลฟ์โคตรสั้นเลยวันนี้ไลฟ์สั้นสุดๆตั้งค่าตั้งนานนะครับ